นี่เรามาอย่างนี้นี่เอง ครัวคุณต๋อยวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
พิษณุโลกค่ะ
อยู่ตรงไหนของพิษณุโลก
อยู่ที่ต้นซอยของถนนเจ้าพระยาค่ะ
ครับผมอาหารชื่อว่าร้าน
ชื่อร้านอาหาร 25 นค่ะ
25 นทำไมถึง 25 นครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนตอน ประมาณ 50 กว่าปีที่แล้วเป็นร้านข้าวต้มค่ะ เราก็เปิดดึกเกิน
ครับ
24 น
ก็เลย
24 นาฬิกาก็เลยเป็น 25 นค่ะ
โอเคตามนั้นนะร้านเราเปิดมานานกี่ปีแล้วครับ
72 ปีค่ะ
รุ่นที่
รุ่นที่ 3 แล้วค่ะ
3นะของเราเนี่ยเป็นเมนูประเภทไหนครับ
เป็นอาหารประเภทไทยจีนค่ะ
ไทยจีนเนาะอันนี้ก็คือเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับเพราะเมื่อกี้เราเห็นละตรงข้างใน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเมนูแนะนำ มีหลายอย่างเลย
ที่เรามาโชว์ข้างหน้านั้นปรุงใหม่สด
ใช่ค่ะ
นะครับเรามาดูครับเรามาเริ่มต้นจากอันนี้คือเมนู
ปลาอินทรีเค็มทรงเครื่องค่ะ
ในเวลาทานยังไงเราไหนลอง
เทคนิคของที่ร้านก็คือจะต้องโรยตัวน้ำตาลทรายแดงก่อนค่ะแล้วก็ค่อยบีบมะนาวลงไปค่ะ
แล้วค่อยคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วต่อด้วยอันนี้คือ
ตัวนี้เป็นตัวไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับ ว้าวต่อด้วย
อันนี้จะเป็น กุ้งผัดพริกขี้หนูสวนค่ะ
ครับและนี่คือ
สตอใต้ผัดกุ้งค่ะ
ครับสตอใต้ผัดกุ้งนะครับและนี่แหละครับ
หอยลายผัดเต้าเจี้ยวค่ะ
ตามด้วย
ตุ๋นกะหล่ำปีเห็ดหอมค่ะ
และที่พลาดไม่ได้คือ
พะโล้หยี่จับหมูค่ะ
นี่ของเราพิเศษยังไงนะครับ
ของเราจะมีไข่ให้เลือกทั้งสองแบบค่ะ เป็นไข่ต้มสุกแล้วก็เป็นไข่ยางมะตูมค่ะ
อันนี้คือเป็นไข่ประเภทไหน
ไข่ประเภทยางมะตูมค่ะ
ไหนขอดูนิดนึงสิ โอ้โหฉ่ำว้าวยางมะตูมครับ นี่แหละครับเรามีให้เลือกเนาะ โอเคครับแล้วก็มุมเครื่องดื่มนะครับ
ที่ร้านจะมีน้ำสมุนไพรค่ะ จะเป็นตัว น้ำมะตูม แล้วก็น้ำเก๊กฮวย แล้วก็สูตรของเราที่ร้านโบราณที่สุดนี้จะเป็นน้ำเหลียงจุ้ยค่ะ เป็นสมุนไพรจีน มี ตัวยาเป็น10อย่างเลยค่ะ
โอเคครับอันนี้เลยคือเราทำเองทั้งหมดเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมและถ้ามาจังหวัด
พิษณุโลก
เชิญชวนให้มาที่
มาทานที่ร้านอาหาร 25 นของเรานะคะ ของร้านของเราเนี่ยเป็นสูตรตั้งแต่โบราณเลยค่ะ ตั้งแต่รุ่นอาม่าเลยนะคะ
เชิญเลยครับ ขอบคุณไปเลย